สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะ สวยๆแบบนี้มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามากันสดๆร้อนๆเลยนะคะหยกหยิบมารีวิวนะคะ ให้ลูกค้านะคะของเราได้รับชมก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ ISUZU MU-X ค่ะ สามจุดศูนย์ นะคะ สอง ดับเบิลยู ดี ขับ สอง นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะ จดใช้งานปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวราคาค่ะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ รับชมกันจากที่ภายนอกก่อนเลยนะคะ ตัวรถนะคะมาพร้อมกับสีขาวแบบนี้เลยเนาะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีโลโก้นะคะ Isuzu ตรงกลางนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ออกศูนย์ออกโรงงานเลยเช่นกันนะคะ ส่วนตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยเนาะ อ่า แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะคะ ที่จะเปิดค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบปิดเปิด smart keyless นะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆค่ะ ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ รวมไปถึงค่ะกันศาสตร์นะคะ มีให้ถึงสี่บานด้วยกันเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยเนาะตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกออโต้สี่บานนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume นะคะ ลด volume รวมไปถึงรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็อ่า มีคอน cruise control ให้นะคะ แล้วก็ปุ่มการลื่นไถลการลื่นสะบัดนะคะ รวมไปถึง auto stop นะคะสำหรับคันนี้นะคะพิเศษเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวปุ่ม push start มาให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ตัวกุญแจมีให้ถึงสองดอกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเสียงเครื่องกันนะคะ ลูกค้านิ่งๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวเรือนไมล์นะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะกิโลเมตรนะคะ ตัวนี้อ่า ไมล์แท้นะคะเพิ่งรับมาจากมือเจ้าของเก่านะคะ เมื่อกี้เลยนะคะ ส่วนตัวหน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจออ่าทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็ แล้วแต่เนาะว่าเราจะเล่นโหมดไหนอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย รวมไปถึงตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ มีกล้องหน้ามาให้นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเก่าเสริมมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะคอนโซลเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงใต้พวงมาลัยนะคะ เมื่อกี้หยกลืมบอกไปมีแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารนะคะถุงลมนิรภัยให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ มาดูด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ ตัวนี้อ่า เบาะหนังนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารสีสีดำแบบนี้ตัวผนังนะคะ เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะอ่ารถเพิ่งจะเข้ามานะคะ ยังไม่ได้มีการเก็บงานหรือบิ้วงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าสภาพที่รับมาคือสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงด้านหลังนะคะ ลูกค้าเก่าก็เสริมมาให้นะคะสำหรับจอกลางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวอ่า power outlet ให้นะคะ ตัวนี้สามารถอ่าไม่ใช่ power outlet เป็นสาย ยู เอส บี นะคะ ชาร์จแบตได้ รวมไปถึงถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านแล้วนะคะ ที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตัวรถสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะตัวน็อตนะคะ ระหว่างรอยต่อของประตูนะคะ ลูกค้าก็อ่าเดิมๆนะคะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้เนาะยางนะคะ ดอกแน่น ๆนะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ดีเซลนะคะ เดี๋ยวด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้นะคะเบาะคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งค่ะ ตัวเบาะนะคะถ้าอ่าไม่ได้ใช้งานนะคะ ลูกค้าก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะ ตรงนี้ก็จะสามารถวางสัมภาระนะคะ วางของเนาะตรงนี้ก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้ามีผู้โดยสารนะคะ ต้องการที่จะจุคนค่ะ ก็สามารถพับเบาะขึ้นได้นะคะอ่าด้านหลังก็มีแอร์ให้นะคะ รวมไปถึงมี power outlet ให้นะคะสำหรับด้านหลังสามารถชาร์จแบตได้นะคะ เวลาเดินทางเนาะตัวน็อตนะคะต่างๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวห้องโดยสารนะคะ โดยรวมๆนะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะคอนโซลเป็นสีดำนะคะแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารมีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ ก็อยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะคะ ก็โดยรวมๆนะคะสำหรับคันนี้สภาพถือว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ น่าจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็อย่ารอช้านะคะ ตัวนี้ช่วงนี้คือลูกค้าหารถกันเยอะมากๆเลยจริงๆนะคะ มาไวไปไวจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก นะคะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ